อ่ะวันนี้นะครับมีมาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Civic FD ปี สองพันสิบ เป็นตัว Air Auto ภายในดำ แล้วก็คันนี้แต่งมากับ concept Mugen นะครับ น่าจะเป็น Complete Mugen เลยนะครับ ภายนอกเท่าที่จะเป็น Mugen ได้นะครับอ่ะผมบอกราคาขายก่อนนะครับ ราคาขายคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ขอคนที่เข้าใจเนาะเพราะว่า FD เนี่ยมันมีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่แสนกว่าบาทจนถึง สามแสน แบบนี้นะครับ ก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับว่าอยากจะให้เข้าใจว่าอันเนี้ยเราทำเนี่ยต้นทุนเราเนี่ยไม่ได้น้อยเลยนะครับกว่าจะได้มาแบบนี้แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยใช้ค่อนข้างนานนะครับกว่าจะออกมาเป็นรถที่สมบูรณ์แบบนี้คันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคันนี้เป็นปี สองพันสิบ เนาะเป็นสีบรอนซ์นะครับอันนี้เราทำเป็น Mugen นะครับทั้งคันเลยนะครับก็เริ่มจากฝากระโปรงนะครับก็เป็นฝากระโปรงฝากระโปรง Mugen นะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้า Mugen นะครับแล้วก็มี H แดงนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ Type R อยู่แล้วนะครับแล้วก็กันชนกันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชน Type R นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นไฟ beam light ด้วยนะครับแล้วก็ลิ้นก็เป็นลิ้นของ Mugen นะครับอ่ะแต่ผมอยากจะให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยเดินเข้ามาหน่อยครับคือ part เนี่ยเราต้องบอกลูกค้าว่ามันไม่ใช่ part แท้แน่นอนนะครับมันเป็น part ไฟเบอร์นะครับแต่การทำ part ไฟเบอร์ให้ดีเนี่ยนะครับมันต้องมีรายละเอียดถี่ถ้วนค่อนข้างเยอะทีเดียว อย่างเช่นแบบว่าเวลา part มันออกจากโมนมาเนาะมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่ามันจะมีตุ่มๆตามดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนเข้ามาดูว่าคันนี้เราใส่ใจรายละเอียดมากนะครับเราเก็บหมดนะครับเราโป๊ทำการโป๊แบบไม่ให้มีหลุมไม่ให้มีอะไรเลย ถ้าลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยมันจะเนียนนะครับอ่าลองเดี๋ยวลองลองลองซูมเข้ามาดูนะครับเนี่ยพวกนี้จะเนียนหมด นะ part เราทำจนเนียนหมดนะครับกระจังโนกระจังหน้าเนียนหมดนะครับคือมาดูใกล้ๆมาจับมาลูบเนี่ยผมคิดว่างานผมโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะมีงานตัวอย่างนะครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะมีงานตัวอย่างให้ดูว่างานที่ไม่ได้ทำแบบนี้มันเป็นไงเดี๋ยวผมไปหยิบมาก่อนอ่ะผมมีตัวอย่างงานให้ดูนะครับที่ทำมาไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นพวกไฟเบอร์ใช่ไหมพอทำสีปุ๊บเนี่ยเขาไม่โป๊ปุ๊บมันก็จะเป็นตามดอย่างเงี้ยเยอะไปหมดนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าจุดๆแบบเนี้ยไปอยู่ในรถลูกค้าเนี่ยมันจะไม่สวยงามขนาดไหนอันเนี้ยมันเป็นเฉพาะลิ้นหน้ามันเป็นอันเล็กๆเนี่ยเรารับได้อยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นชิ้นเล็กๆอะเนาะมองมามันก็ไม่ค่อยเห็นโอเคเดี๋ยวผมพาไปต่อนะครับเดี๋ยวผมเอานี้ไปเก็บแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ด้านหน้าจบไปแล้วนะครับก็มาดูที่ล้อกันต่อนะครับอันนี้ล้อน่าจะเป็นเขาเรียกล้อลาย Mugen เนาะน่าจะเป็น เอ็ม เอฟ สิบ เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคันนี้เป็นล้อใหม่นะครับอันนี้คือเราเบิกใหม่เลยนะครับไม่ใช่ของมือสองไม่ใช่ยางอะไรแต่ยางเนี่ยจะยางเป็นยางโยโกปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นขอบ สิบแปด นะแล้วก็อันนี้เราทำการจัดทรงด้วยสปริงโหลดนะครับ ก็ก็จะได้ทรงประมาณแบบ มุดซุ้มแล้วแหละผมก็ว่าคิดว่าสวยแล้วนะครับสาเหตุที่เราไม่ได้ใช้ strut นะครับเพราะว่าต้นทุนมันอาจจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้นตามไปด้วยบางคนลูกค้าเนี่ยจัดไฟแนนซ์เครดิตไม่ได้ยอดมันก็เลยไม่ถึงนะครับมันก็เลยเราเราก็เลยทำเป็นแบบกลางๆใช้งานได้ทรงสวยไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครลูกค้าเนี่ยอยากจะ เปลี่ยนเป็น strut นะครับเราก็มีราคาพิเศษให้นะครับก็คือถูกกว่าข้างนอกแน่นอนนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Silver Neo Max วัน อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถบอกราคาได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อการทำการค้าของเจ้าอื่นๆนะครับโอเคเราเป็น service ให้ลูกค้าไปเท่านั้นเองส่วนพวกคิ้วเนี่ย Civic FD ถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพวกคิ้วหลังคาเนี่ยครับถ้ารถปีขนาดนี้มันพังทุกคันอยู่แล้วแล้วมันมีราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับก็ของเราเนี่ยเราทำการเปลี่ยนให้เลยนะครับเป็นของใหม่แท้เบิกศูนย์นะครับคิ้วนี้นะครับแล้วก็คิ้วลีกน้ำนะครับส่วนใหญ่มันก็ปีขนาดนี้มันก็ต้อง เสื่อมสภาพอยู่แล้วแหละเราก็เลยซื้อเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเป็นคิ้วรีดน้ำอันนี้นะครับแล้วก็สเกิร์ตอันนี้ก็จะเป็น สเกิร์ตข้าง Type R นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยพวกนี้เนียนหมดนะครับเราดูแลทุกจุดละเอียดแน่นอนนะครับอ่ะนี่กันศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นติดเป็นกันศาสตร์ Mugen เลย นะครับต่อมาด้านหลังสปอยเลอร์นะครับนี่ Mugen เนี่ยอยากให้ดูงานใกล้ๆว่างานเราอะทำเนี้ยบมากนะครับพวกสติงกงสติกเกอร์อะไรเงี้ยเราติดครบหมดนะครับพวกนี้งานเนี้ยบหมดนะครับ diffuser หลังนะครับนี่กันชน Type R diffuser Mugen นะครับเนี่ยเราทำหมดนะครับสีนี่คือเราทำเนียนหมดนะครับพวกนี้มันแยกชิ้นได้หมดนะเราแยกชิ้นทำหมดนะครับแล้วก็ท่อนะครับนี่ท่อท่อปลายแบบ เจ เอส เค June อะไรประมาณนี้นะครับโลโก้เดี๋ยวเรามีโลโก้ Type R ให้นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ติดนะครับอ่า อันนี้ก็ถือว่าเอาคันนี้ได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยห้าศูนย์สามนะครับโลโก้ H สีแดงเบิกใหม่หมดนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรอบๆคันฟิล์มเราติดให้ใหม่นะครับเราไม่ติดฟิล์มเขียวเนาะเพราะว่าบางทีลูกค้าบางคนบางท่านไม่ชอบฟิล์มเขียวเพราะว่าติดไปแล้วอ่ะมันร้อนนะครับเราก็เลยเป็นฟิล์มธรรมดาปกตินะครับกรองแสงให้นะครับอ่าผมติดประมาณสี่สิบเนาะมันจะได้ดูใสๆหน่อยรถมันจะได้ดูสวยๆใหม่ๆนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะเข้าไปดูในรถเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างทั่วไปก่อนนอกจากที่เราจะใส่ part แล้วนะครับการเลือกรถที่จะมาทำเนี่ยเราต้องเลือกรถสวยอย่างแรกคือรถต้องไม่มีชนไม่มีชนหนักนะต้องย้ำว่าไม่มีชนหนักเดี๋ยวพูดว่าเออรถผมพูดว่ารถไม่เคยชนเลยลูกค้าก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมไม่ชนแล้วทำสีมาอันนั้นไม่ใช่นะครับคือต้องบอกว่าไม่มีชนหนักนะครับแล้วก็น้ำท่วมอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นรถถูกกฎหมายจัดไฟแนนซ์ได้โอนขนส่งได้นะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอ่ะมาดูข้างในนี่เดิมหมดนะครับอ่าเราเลือกรถมาเนี่ยต้องเลือกรถที่แบบว่า ตรงกับ concept สีที่เราจะทำด้วยไม่ใช่แบบว่าเลือกสีบรอนซ์มาแล้วไปกลับเป็นสีขาวอย่างนี้เราก็ไม่ได้ทำนะครับ อ่ะอันนี้ข้างในเดิมหมดนะครับ เนี่ยพวกนี้เดิมหมดนะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับก็ขึ้นอยู่ตามปีตามระยะแล้วแต่ตามตามตามคันคันนั้นไปพวกเอ่อเครื่องรั่วซึมเราเช็คให้หมดนะครับ เราทำการหมดแล้วอย่างพวกซีล VTEC ซีล O-ring อะไรข้างๆเนี้ยถ้ามันรั่วเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้หมดนะครับ ข้างล่างซีลคันเกียร์อะไรถ้าถ้าเราเจอเราก็เปลี่ยนให้หมดนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหากับการใช้งานในวันข้างหน้านะครับ เราค่อนข้างจะชัวร์แล้วนะครับ ส่วนช่วงล่างอะไรเราก็ดูมาก่อนแล้วนะครับ เราก็ทำมาก่อนแล้วเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ที่สำคัญซื้อไปปุ๊บรถปีขนาดนี้เรายังมีรับประกันให้นะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ ต่อไปไปดูภายในต่อ ภายในอย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นภายในดำดำแท้โรงงานนะครับ มันเป็นอ่ามันจะเป็นตัว ผมเรียกว่าตัวรองท็อปละกัน เพราะว่าตัวท็อปมันจะมี Navigator ด้วยนะครับ เป็นตัว E ธรรมดานะครับพวงมาลัย multi มี cruise control นะครับ ภายในเออเราก็เก็บมานะ พวกเบาะพวกอะไรเงี้ย ถ้ามันแตกรายงานอะไรเงี้ยเราก็ซ่อมเราก็ทำการเก็บมาให้หมดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทำสปา สปานี่เราทำอะไรบ้างคือรื้อซักเบาะซักพรมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ รับประกันว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ปกติทุกอย่างสตาร์ทให้ดู นี่สตาร์ททีเดียวติดวิทยุใช้ได้ปกตินะครับอ่ะทุกอย่างใช้ได้เก๊ะกลางเปิดได้นะครับ ไม่มีแตกหักนะครับอ่ะใช้ได้ครบหมดนะครับอ่ะดูด้านหลัง รถเป็นรถที่ถือว่าเป็นรถสวยเนาะเพราะว่าพรมเพิ่มอะไรเดิมหมดพรมซีวิกอะไรก็ยังอยู่นะครับ ข้างหลังก็เบาะสวยโอเคเลยนะครับปั๊บอ่าเปิดเข้ามานะครับ ที่สำคัญรถเราต้องไม่ติดแก๊สด้วยนะครับ ต้องเป็นรถเดิมไม่ติดแก๊สนะ ผมย้ำนะครับว่ารถติดแก๊สเนี่ย ผมซื้อมาขายเนี่ยเมื่อก่อนเคยขายนะครับ เมื่อก่อนเคยขายแล้วก็ขายไปเนี่ยรถมีปัญหานะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจบนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจเลิกขายรถที่เคยติดทั้งที่ติดแก๊สหรือเคยติดแก๊สมาเราจะไม่ขายทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่อ่ะอันนี้คือเดิมหมดนะครับ ซีลยางอะไรข้างในเดิมหมดนะครับ อะไรเดิมหมดนะครับ แล้วก็ ปัญหาของรุ่นนี้ที่ลูกค้าหลาย ๆ คน เจอก็คือ มันเป็นปัญหา โดยรุ่นของมันอยู่แล้วเนาะมันก็จะมีพวกหลังคารั่วอย่างเงี้ยครับที่แบบว่ามันจะมีรอยแตกตามหลังคาเนี่ยถ้าคันไหน ซื้อไปนะครับแล้วมันรั่วมันแตกนะครับเราทำให้ฟรีนะครับเราซ่อมให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยถ้าสมมติว่ามันใช้ไปปุ๊บหลังคารั่วก็เอาเข้ามาได้นะครับเราซ่อมให้ฟรีนะครับแล้วก็พวกฝาท้ายอย่างเงี้ยนะครับพวกไฟอย่างเงี้ยเขาเรียกมันจะมีโฟมข้างในนะครับโฟมข้างในมันมันเสื่อมสภาพเวลาล้างหรือว่าเวลาอัดฉีดแรงๆเนี่ยน้ำมันอาจจะมีซึมเข้าไปบ้างนะครับอันนี้เราก็รับประกันให้ตลอดเลยนะครับถ้าสมมติใช้ไปสัก สี่ห้า ปีแล้วเออรถมันมีปัญหาน้ำเข้าตรงเนี้ยกับหลังคาเนี่ยเข้ามาได้เลยเราทำให้หมดนะครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า นะครับ ราคาขายย้ำนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขอคนที่เข้าใจจริงๆนะครับ ขอคนที่เข้าใจจริงๆนะครับ ยอดจัดเนี่ยจะจัดได้อยู่ประมาณ สามแสน บาทนะครับ ก็จะดาวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ลูกค้าจะออกก็แค่เงินดาวน์แล้วก็ค่าประกันนะครับ ประกันก็ประมาณเป็น สอง บวกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เงินดาวน์ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จะใช้เงินออกรถประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณถ้าจัด สามแสน นะครับ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หก ปีนะ หกพัน กลางๆ ประมาณ หกพันห้าร้อย หรือว่าจะดาวน์ก็ได้นะครับ ซื้อสดก็ได้ เราไม่ได้เก็บแวตไม่ได้เก็บอะไรเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ